หนูมองว่ามัน เขาสูสีกันนะ เขาสูสีกันมีมีความแบบ อืมถ้าเป็นนุเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นนุเนี่ย ถ้าเรียกนุเนี่ยคือคือมีความสนิทความสนิทก็จะอ่าอิริยาบถอาจจะมีความ เด็กลงนิดนึงแต่ถ้าเป็นกฤษดาเนี่ยเขาจะเป็น ในวงงานที่เป็นเป็นผู้นำทีมงาน ผู้นำทีมงานผู้น้องค่ะ รีวิวคุณนุ่นเน่หน่อยนะคะเนี่ยโอ้โหคุณนี้คนนี้เขา คนนี้เขาสุดยอดเนาะเขา เขาคือเขาเรียกอะไร คือเรามองว่าเรามองเขาเนี่ยเราเห็นเขาทุกวันนะนะเติ้ลนะเฮ้ยเราเห็นเขาทุกวันเรามองเอ้ยคนนี้ไม่สวยจังเลยวะอะไรเงี้ยแต่คือเรา เราไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆอะนะบางทีเรานั่งข้างๆเขาเนี่ยเราเอ๊ะ คุณนุ่นเนตรเขา คุณนุ่นเนตรเขาเมย์เขาเขา เขาถ่วยจังวะ คือขนลุกอะคือนั่งข้างเขาคือขนลุกอะ ว่าแล้วเชียวหวยล็อก เติ้ลเอาหน่อยเอาหน่อยมันมาถึงขนาดนี้แล้ว กระติกอะไรเอ้กระติกพิมพ์ว่าอะไรนะเห็นละ อัครมหาตลกโจ๊กลิเกฮะไหม อันนี้ อันนี้ กิดดากับนุใครหล่อกัน หนูมองว่ามัน เขาสูสีกันนะ เขาสูสีกันมีมีความแบบ อืมถ้าเป็นนุเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นนุเนี่ย ถ้าเรียกนุเนี่ยคือคือมีความสนิทความสนิทก็จะอ่าอิริยาบถอาจจะมีความ เด็กลงนิดนึงแต่ถ้าเป็นกฤษดาเนี่ยเขาจะเป็น ในวงงานที่เป็นเป็นผู้นำทีมงาน ผู้นำทีมงานผู้น้องค่ะ รีวิวคุณนุ่นเน่หน่อยนะคะเนี่ยโอ้โหคุณนี้คนนี้เขา คนนี้เขาสุดยอดเนาะเขา เขาคือเขาเรียกอะไร คือเรามองว่าเรามองเขาเนี่ยเราเห็นเขาทุกวันนะนะเติ้ลนะเฮ้ยเราเห็นเขาทุกวันเรามองเอ้ยคนนี้ไม่สวยจังเลยวะอะไรเงี้ยแต่คือเรา เราไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆอะนะบางทีเรานั่งข้างๆเขาเนี่ยเราเอ๊ะ คุณนุ่นเนตรเขา คุณนุ่นเนตรเขาเมย์เขาเขา เขาถ่วยจังวะ คือขนลุกอะคือนั่งข้างเขาคือขนลุกอะ ว่าแล้วเชียวหวยล็อก เติ้ลเอาหน่อยเอาหน่อยมันมาถึงขนาดนี้แล้ว กระติกอะไรเอ้กระติกพิมพ์ว่าอะไรนะเห็นละ อัครมหาตลกโจ๊กลิเกฮะไหม อันนี้ อันนี้ กิดดากับนุใคร